ซิ่งไปเลยลูกซิ่งไปเลย ตรงไม้โน่นเพื่อนพี่แซงแล้วพี่แซงแล้วโน่นพี่เขาแซงแล้ว เฮ้ยเริ่มใหญ่แล้วนะ แม่เห็นเป็นสีฟ้าแล้วเนี่ยเวลาโดนแสงเนี่ย อันนี้ก็เห็นนะเป็นสีชมพูอ่อน
อ่าน้องไม้ถูก
อันนี้เรามาเจอการ อันนี้เรียนรู้เรื่องระบบน้ำนะ
โอ้
อือหือ นี่กินแล้วเรามาออกกำลังกายกันหน่อยนะคะตอนนี้
ใช้แรงหน่อยใช้แรงหน่อย อ่าช่วยกันขยำมั้ง
ก็ขยำเลยใช่ไหมคะ
ระวังระวังระวังค่อยๆค่อยๆไหนอาทีดิอาทีดิ อ๋อโอ้
คนไปจนกว่าไม่ติดถ้วยนะคะน้องๆ
แม่น้องไม้ ทางขวาเนี่ยก็จะมีสนามเด็กเล่น เนี่ยถ้าไปทางเนี้ย จะเป็นสนามเด็กเล่น โอ้ดูดิสนามเด็กเล่น ใหญ่มากอะน้องไม้ อ่าเราต้องไปเอาคูปองก่อนลูก วันนี้กิจกรรมเพียบแน่เลยอะ เข้ามาก็จะเจอร้านกิจกรรมเยอะแยะมากเลย ตอนนี้เราเดินเข้ามายังร้านอาหารกัน มารับประทานข้าวก่อนที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหาร
อยู่แหละเห็นชัดเจนนี่ร้านอาหารแล้วก็อันนั้นเป็นมุมคาเฟ่
เลยนะใช่ไหม นู่นอันนู้นก็คือร้านกาแฟนะส่วนนี้ก็คือร้านอาหาร
ฟี่
แยกแยะกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเลยชาร์จแบตกันก่อนลองท้องกันก่อนนะ โอเคนี่เวลาเขาอากาศ
น้องไม้ตอนนี้เมนูอาหารที่น้องไม้สั่งก็เริ่มมาแล้วใช่ไหมไหนรีวิวให้น้องๆดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือ เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ อัญชันน้ำผึ้งมะนาวนะของพ่อของแม่แล้วก็ของน้องไม้เป็นนมชมพูปั่น ของแม่เป็นส้มตำไฮโซ ไฮโซของแท้ แล้วก็มีเป็นของน้องไม้เป็นคาโบนาร่านะคะ
ใช่
อันนี้ของพ่อ
สปาสปาเกตตี้ spicy ball
สปาเกตตี้
spicy ball
spicy ball อ๋อแซ่บ น่ากินมากเลยนะ พี่ไม้ขอลุยก่อนเนาะมาครบยัง ยัง เดี๋ยวพี่ไม้ขอลุยก่อนนะคะ
นี่นะครับ ก็เป็นโซนของกิจกรรมเอ่อสนามเด็กเล่น โอ้กว้างขวางมากมีทั้งปีนผา เออเป็นของเล่นไม้นะ มีบ่อทรายด้วยนู่นบ่อทรายอยู่นู้นสำหรับน้องๆนี่ โอ้กว้างจริง น้องไม้ได้ปลดปล่อยพลังแน่นอน ไปน้องไม้ ไหนโชว์พลังหน่อยปีนไหวเปล่า ไหวไหมไหวไหม โอ้โหใช้พลัง อึส ไหวป่ะไหวป่ะ ไหวไหม ไหว โอ้ยวันนี้พร้อม นี่หลังจากรับประทานอาหารแล้ว มาปลดปล่อยพลังกันหน่อย ปึ๊บอีกนิดเดียว เอาปึ๊บ อีกนิดเดียว ลงมา โอ้ย เย้ โอ้
ได้สิ
สุดยอดเลยวิ่งไปเลย อ๋อน้องไม้ตก
อันนี้เรามาเจอการเรียนรู้เรื่องระบบน้ำนะ ต้องปั๊มอย่างนี้แล้วมันก็จะมีน้ำ เข้าไปใช่ไหมพ่อ
มันมันเป็นระบบระบบอ่ะ
อุ้ย
เลย
ปุ้งเลย
ทำไม
อ่าน้องยื่นตั๋วให้พี่เลยค่ะ อันนี้หนูทำอะไรก่อนลูกบอกพี่เลยทำสลามก่อนค่ะ อ่ะไปเลยนั่งรอที่โต๊ะได้เลยค่ะเอาโต๊ะไหนดีคะ อ่าอุปกรณ์น้องไม้มาแล้ว มีทำสลามนะคะน้องๆพี่หมายเลือกกิจกรรมแรกเลยอันนี้ใส่อะไรอะคะ
อันนี้คืออะไร
สบู่เหลวไปด้วย
อันนี้คืออะไรสบู่เหลวที่ว่า
สบู่เหลว
อ่าน้ำยาล้างจานอ่ะน้องไม้คนเลย
อ่ะน้องไม้คนเลย
เดี๋ยวพอช่วยอ่ะพอจับไว้คนเลยคนเลย
นี่คือการทำสลามนะคะใส่สบู่เหลว
อ่า
คนๆอย่างนี้ให้เข้ากันนะคะน้องๆ
โอ้ยคนไม่เข้ากันเลยลูก เหนียวไหม เหนียว หนืด เดี๋ยวเราจะต้อง อ่า อะไรเขาช่วยก่อนโอ้ยหนืด
ช่วยรวมพลังกัน พ่อจ๋ากินเยอะไงต้องให้พ่อจ๋าคนหน่อยนี่
เหนียวเหนียวเลยเหนียวนะน้องไม้เนาะ ยืดเลยอ่ะ ยังไม่เป็นนะ
<laughs> ต้องใช้แรง
ต้องช่วยเลย หมุน หมุนเลยหมุนเร็ว อันนี้เราเปลี่ยนมาให้แม่คนมั่งเป็นไงแม่
แม่ออกกำลังกายใหม่ ให้คนไปเรื่อยๆนะคะนืดนืดมาก
นืดไหม โอ้โหดูดิ
เขาบอกว่าต้องยิ่งยิ่งแรงยิ่งดีอ่ะ
อ่าใช่
แต่ว่าพอคนไปเรื่อยๆมันหมดแรง
<laughs> ใช่เมื่อยแขนเลยใช่ไหม นี่ไหนลองยืดได้แม่ลองยืดหน่อย โอ้ อย่างนั้นนี้ยังไม่ได้ที่นะ เขาบอกว่าต้องคนจนกว่าจะ
ไม่ติดถ้วย
ใช่ไม่ติดถ้วยเลย อ่าเดี๋ยวแม่คนไปเรื่อยๆก่อนผัดกันสามคนเราทำไม ยังมีแรงคนอยู่ไหม สลับไปแม่ น้องไม้
เปลี่ยนมาเป็นน้องไม้บ้างนะคะ ใส่สีแล้วนะคะ นี่พี่เขากำลังเตรียมสีอยู่นะ น้องไม้เลือกเป็นสีอะไรคะ สีชมพู
ใส่เลยนะครับ
อ่า
ใส่แล้วพี่ใส่แล้ว
ที่ไหนแป๊บนึงนะครับหนูหนูกดตรงกลางให้พี่หน่อยได้ไหมกดกด
ตรงกลางไว้นะคะ
กดตรงกลางเป็นรูใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคกดตรงกลางเป็นรู
ปล่อยเอามือออกเลยครับ
อ่ะน้องน้องไม้นิ้วออก
นี่เขาใส่สีลงไปนะ เป็นสีชมพู
ออกเข้มนะครับ อันนี้
เอา
นี่
ยังอ่อน
เข้มๆเลยใช่
เอาเข้มเลยเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราก็ช่วยกันขยำเลยใช่ไหม
ได้แล้วครับ
อ่าช่วยกันขยำมั้ง
ก็ขยำเลยใช่ไหมคะ
ระวังระวังระวังค่อยๆค่อยๆ อ่าระวังระวัง โอ้ยดูดูดิสีชมพูสวยเลยอ่ะ
ชมพูแป่นเลยอ่ะน้องไม้วางกับพื้นก็ได้ลูก
ช่วยกัน ขยำเลย
รวมพลังอีกแล้ว
ดูมือนะว่า
โอ้เอ้า ขยำให้เป็นสีชมพูเลย
ขนาด มือไป
ไหนน้ำมันลง
ฮะขยำจนมืดไหม มีแรงปะล่ะ ถ้ามีแรงก็ไม่มืดหรอก
ขยำไปเรื่อยจนกว่ามันจะเข้ากันน่ะ อืม
ไอ้สีเริ่มสวยแล้วนะไหนให้น้องๆดูหน่อย สีเริ่มสวยแล้ว
ใช่ใช่
ดูมือนะ
ดูมือพี่ไม้ด้วย สวยเหมือนกันเลย
เป็นแผลเป็นแผล
ถนัดอยู่แล้วเรื่องเลอะเทอะเนี่ยเราอะ
อืม เฮ้ยแต่ว่าเวลานั้นมันไม่ติดมือไหม
อืม เพราะว่าพ่อทาน้ำยาไปไง เมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่าถ้าใครจะจับต้องทาน้ำยาก่อน
ทำไมต้องเหมือนกัน
เพราะตอนนี้มันเหนียวอยู่ ใช่
น่าจะไม่ติดมือแล้ว อะไรนะ อันนี้ก็คือสมายใช่ไหมที่เรา
สลาม
สมายหรือสลาม
สลาม
สลามนะอ่า
เฮ้ยมันติดมือ
สลามที่น้องไม้ทำ
แม่มันติดมื้อนิ้วโป้ง
โอ
น้องไม้เขาเป็นคนที่ชอบเล่นสลามมากเลยนะ เวลาไปซื้อของเล่นที่เจอสลามเนี่ยน้องไม้เขาชอบ
อ่า
วันนี้พ่อเจอคาเฟ่นะคะ ที่เป็นคาเฟ่มาทานอาหารแล้วก็มีกิจกรรมให้น้องๆเอิญที่เนี่ยมีสลามด้วย เราก็เลยพาน้องไม้มาเรียนรู้ว่าสลามที่น้องไม้ชอบอะเป็นยังไง วิธีทำเป็นยังไง ใช่ไหม มันไม่ใช่ง่าย ๆ เลยใช่ไหมลูกที่จะได้สลามมาให้หนูเล่นน่ะ
อันนี้ปลอดภัยด้วยนะใช้ไม่กี่อย่างเองนะ
แม่ถ้าเราทำหายเราจะทำเป็นนะ
แม่
เราก็ทำเป็นนะ
อืมอันนี้เขาใช้ไม่กี่อย่างเองนะเขา
งั้นที่หลังก็ไม่ต้องซื้อแล้วทำเองเลยไหม
ใช่อันนี้ใช้แค่อะไรนะกาวใช่ไหม
กาวแล้วก
กาวส็องคน
เป็นเหมือนโฟมไหม
น้ำอยู่ต้ามีนะ
อ่าใช่โฟมล้างมือแล้วก็ ครีมสบู่เหลว แล้วก็เอ่อน้ำยาล้าง
จ้า
ตา อ่าแค่นี้เองเนี่ย แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสี
สวยงาม
จะต้องซื้อฉี่มา
อืมก็กลายเป็นสลามเลยนี่
นี่ไง
สีสวยมากเลยอ่ะ
แม่ลองจับส่งมา
โอ้โห
อืมแต่พอตอนเนี้ยเนี่ยแม่จับได้แล้วไม่ติดแล้วนะ
ยืด
ไม่ติดมือแม่แล้ว
ดูดิไม้ดู
น้องมาดูพ่อดิ
พ่อ
ขั้นตอนต่อไปสลามของเราเสร็จแล้วพี่หกก็มีกล่องมาให้ใส่ด้วยนะได้สลามกลับบ้านสมใจแล้ว
เรียบร้อย ว้าวเย่
สลาม ดี ไอวาย
ต่อไปก็สบู่นะคะ
นะคะ
อ่า
อันนี้สลามฝีมือน้อง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
Smile Family YouTube นะคะไหนโชว์มีโลโก้ด้วยป่ะ
โชว์เพื่อนๆหน่อย โอ้
ไหนโลโก้ น่ารักมาก
ดูสีมือแดงเลย
อืม
ตอนนะคะ
อ่าน้องไม้
อันนี้เป็นเนื้อสบู่ใสที่น้องไม้เลือกนะคะ
พี่จะใส่ พี่จะใส่กลิ่นลงไปเดี๋ยวน้องคนได้เลยนะคะ
อ่าน้องคนเลย
อ่าน้องไม้จับนี่จับนี่แล้วคนเลยระวังร้อน
อันนี้เป็นกลิ่นเมลอนที่น้องไม้เลือกนะคะกลิ่นหอมมาก
อ่าเบาๆเบาๆลูก
แล้วก็จะใส่สีให้นะพี่
อ่าน้องไม้คนเลยอุ้ย
อื ม
สวยอ่ะ
แล้วก็คนเสร็จนะคะให้น้องเทลงไปในพิมพ์ได้นะคะ นี่แค่พอมันเต็มนะคะอย่าให้มัน
อ๋อ
นี
อ๋อสวยอ่ะ
่
เสร็จยัง
อันนี้มันจะร้อนนะเพราะพี่เขาเอาสบู่ใส่ที่น้องไม้เลือกเมื่อกี้พ่อไปเวฟจนมันละลาย
เข้ากัน หอมเนาะ
หอมกลิ่นโอ้ยน้องไม้เลือกกลิ่นหอมถูกใจแม่มากเลยอะพ่อ
กลิ่นหอมเลยเนาะ หอมหอมหอม
สีสวยอะ
อ่ะพี่ก็บอกว่าถ้าเรา
น้องไม้เบาๆนะลูกเพราะมันร้อนมากค่ะ
ถ้าเราคนเสร็จแล้วอ่ะถ้ามันเข้ากันแล้วก็คือว่าเทได้เลย
น่ะ
เข้ากันยัง
แม่ว่ามันเข้ากันแล้วนะ
อ่ามาเดี๋ยวพ่อคนให้หน่อย
พ่อ
อ๋อ น้องไม้คอยควบคุมพ่อด้วยนะเดี๋ยวพ่อหลับเลยเลย
พ่อ พ่อ
ไหน ตัวหมี
พ่อพ่อ
สิงโต
พ่อ
ฮิปโป
พ่อ
หมี
พ่อ
แล้วก็สิงโต
พ่อ
อุ้ยพอดีเลยอ่ะ
พอดีเดะเลยอ่ะวันที่พี่เขาบอกไงถ้าเลือกเพมเนี้ยมันจะได้เต็มแผ่นเลยนะพ่อ
อืม
ตอนแรกแม่นึกว่าจะไม่พอนะ
พอดีเลยอ่ะ อันนี้เราก็ปล่อยมันเซ็ตตัวใช่ไหม
น่าจะเหมือนวุ้นนะเนาะที่ปล่อยให้มันแข็งเองอะ
อ๋อ
ผลงานเฮ้ยเฮ้ยพ่อดูแต่มันเริ่มแห้งแล้วนะเห็นไหม
ดูดูดู โอ้ใช่
เฮ้ยมันแข็งเร็วมากเลยอะ
พอเลื่อนไปนิดนึงจุดจุดจุด
ทีนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามัน
อ๋อรอมันแข็ง
มันแข็งเร็วมากเลย
มันจะแข็งด้านหน้าค่ะพี่
อ๋อไปแข่งด้านหน้านี่ผลงานพ่อจ๋ากับน้องสมาย
นี่เราก็ปล่อยให้มันเซ็ตตัวเลย
อืม น้องไม้เล่นรอได้เลยค่ะ
อืม
ที่เขาบอกว่าถ้าดูว่าแข็งอะจะดูที่ด้านหน้านะพ่อ
ด้านหน้าก็คืออันนี้เหรอ
ใช่ใช่ เรามาคอยลุ้นให้ กำลังใจน้องสบู่ดีกว่าว่าจะแข็งเมื่อไหร่แต่ใกล้แล้วนะ
พอแข็งปุ๊บเดี๋ยวเราจะ
ใช่
มาดูกันว่าแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไง
อ่าสวยงามไหม
ไม่ต้องเป็นคนใส่ไหม
อ่า
ที่มันกันยังร้อนร้อน
ไหน ผ่านมา สักพักหนึ่งแล้วนะพ่อจับมาดูว่าเป็นไงบ้างพ่อเป็นไงบ้าง
ก็ใกล้แล้ว ใกล้จะแข็งได้ที่แล้วแต่ว่าก็ยังนิ่มๆอยู่ ไป อย่างที่บอกแหละ
เหมือนวุ้นเลยเนาะ
คล้ายๆวุ้นนะนะ
น้องไม้จิ้มเบาๆลูก
ไม่ลองจิบ
อืมเล่นรอไปก่อน ตอนนี้สบู่ของเราเริ่มแข็งเรียบร้อยแล้วนะน้องไม้พี่เขาว่าแกะได้เลยลูก อุ้ย <laughs> มือเอามาเลยแสดงว่าแข็งมาก
ไหนแต่ว่าว่าอยู่นะ
อุ้ยสวยอ่ะ แข็ง yes
อันนี้
น่ารักอ่ะ
นี่
น้องไม้ดูดิ
ว้า
ว้า
ว
วตัวที่สอง
น่ารักอ่ะ
สาม
น้องไม้แกะยากไหมแกะยากไหมน้องไม้ทำยังไงตอนแกะน้องไม้ทำยังไงลูกบอกน้องๆหน่อย
ใช้พลัง
ต้องใช้พลังอ่ะหายออกปิ้นข้างๆออกมา
นี่ที่เออ
ตัวที่หก
ว้าวนี่นะ
โอ้ยหอมมากแม่ หอมไหมเนี่ย
กลิ่นเมลอน
หอมหอม
หอมหอม ปึ๋งอ่าไม่ปึ๋ง
อืมหอมด้วย
จ๋าเขาทำง่ายเหมือนกันนะ
ยิ่งโต
ใช่
เนาะ
นี่เป็นฟอนเนี่ย
นี่ก็เป็นการทำสบู่ครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันนะ
เป็นหมี
ใช่ครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะ
ใช่ไหมน้องไม้ อ่านี่แล้วเราก็เดี๋ยวให้น้องๆดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง
อ่าน้องไม้โชว์หน่อยมีรูปอะไรมั่ง นี
หมี
่
หมีปิโป
ฮิปโป
หมี
หอมมากเลยนะน้องไม้เลือก
หมี ฮิปโป
เสือเสือเสือ
กลิ่นเมลอน
โอ้โห
ว้า วอ่านี่
เราได้หลายก้อนเลยทำ
พี่เขามีกล่องมาให้น้องไม้ใส่ด้วย
อ่า
เก็บกลับบ้าน เรียงสวยๆนะคะ
ว้าวอันนี้เราสามารถเอาไปล้างมือได้เลยนะ
อืม
เวลาเราเล่นอะไรนี่สามารถเอานี้ไปล้างมือได้เลยสบายๆอ่ะปิดฝา
นางเชื้อโรค
เรียบร้อยตอนนี้เรา ทำไปหลายอย่างมากนี่มีทั้ง
เหลือแค่อันเดียว
สลาม
เหลืออันเดียว
เหลือสองอั
อ่
น
โอเค
า แล้วก็สบู่หรือ ดี เอวาย
เหนื่อยยัง น้องไม้เหนื่อยยัง บอกน้องๆหน่อยน้องไม้เหนื่อยยัง
ยัง
ยังสู้นะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
โชว์ผลงานหน่อย
เราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมอีกอย่างหนึ่งของน้องไม้นั้นเป็นอะไรกัน
ตอนนี้น้องไม้จะทำอะไรคะ น้องไม้กำลังจะทำอะไรสายไหมนะเคยแต่ไปซื้อเขาวันนี้น้องไม้จะลองมาทำกันเองแล้วนะคะ
สายไหม อ่า ตอนนี้เรามาทำกิจกรรมเรื่องสายไหมกันบ้าง
ไม้เลือกสองสีเอาสีอะไรบ้างลูก
น้องไม้ได้สองไม้ไม้ละสีหนูเอาสีอะไรก่อน อ่าสีชมพูก่อน
สีในดวงใจ
<laughs> สีชมพู
อีกอีกสีนึงเอาสีอะไรลูก
แล้วก็อีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งเอาสีอะไร สีฟ้า
สีฟ้า
โอเค
สวยถูกใจเลย
แต่ก่อนนี่คือว่าซื้อเขากิน
อืม
มานี่เห็นไม่ได้
วันนี้เลยพามาลองทำด้วยตัวเองจะได้รู้ว่าพี่เขาทำยากขนาดไหน
วันนี้มาเป็น เป็นแม่ค้าทำสายไหมเองแล้ว
อืมพี่เขาใส่ไป
เดี๋ยวรอพ่อทำก่อนนะแป๊บนึง
เดี๋ยวอีกไม้นึงน้องค่อยทำนะให้พ่อลองก่อนนี่
อ่าต้องหมุนนะ
พ่อต้องหมุนด้วยนะ
อ๋อ น้องไม้มันหมุนได้นี่ทำได้
มันต้องหมุนให้มันเกาะไม้ไง
ไม่เป็นไรนี่ พ่อช่วยประคอง
อุ้ยเริ่มใหญ่แล้วอะ
หมุนเลยหมุนเลย อ่า อันนี้เป็นสีอะไรนะ
หมุนเร็วๆเลยลูก
สีฟ้าใช่ไหม อ้าว
ค่ะ
ใช่เป็นอันนี้มันเป็นสีฟ้าอ่อน ทำไมบอกว่าไม่ไม่มันไม่เป็นสีฟ้าเป็นสี
พอมันเริ่มละลายค่ะมันเป็นสีฟ้า
อ๋อ
ก็จะคือลิ้นสี
ว้าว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  หมุนรัวๆนี่ถ้ามองด้วยสายตาพ่อจะมองไม่เห็นเลยนะ เอามาหมุนหมุน เลยเลย นอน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 
โอ้ยเริ่มใหญ่แล้วนะ
โอ้ย
ทำไมใส่ไม้หนูเริ่มใหญ่แล้วนะลูกขายอันเท่าไหร่เนี่ย อ๋อหมดแล้วนี่ แหมมันก็จะไม่มีขึ้นมาแล้วอ่ะน้องมาอีกไม้หนึ่งลูก อ่า อันนี้เอามาให้แม่กินจะได้ดี
เดี๋ยวพ่อช่วยประคองนะเดี๋ยวพ่อช่วยประ
<laughs> ไปสีชมพู นี่อันนี้เป็นน้ำตาลสำหรับทำสายไหมนะคะ นี่ ขึ้นมาแล้ว
ถ้าน้องทำเสร็จแล้วให้น้องทานเลยนะคะเดี๋ยวมันละลาย
แต่พี่ว่าเราอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
นี่เขาบอกว่าถ้าเสร็จแล้วให้รางวัลให้น้องทานได้เลย ว้าว พอเริ่มคล่องแล้ว
พ่อมองไม่เห็นเลยเนี่ย
กลับไปไปเปิดร้านขายเลย
เนี่ยจริงพ่อมองไม่เห็นเลยนะ มาน้องมา มา
โอ้น้องไม้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไหนอ๋อเนี่ยจ้ะพ่อมาเห็นตรงเนี้ยเห็นชัดมากเลยอะ
นี่
ของน้องไม้สีชมพูของพ่อสีฟ้า อ่ะน้องไม้เนี่ยลองชิมผลงานตัวเองเป็นไงบ้าง
<laughs>
จักรจีเหรอเป็นไงบ้างคะ
หวานไหม เอาน้องมาลองชิมอันนี้
เนี่ยเห็นสีชัดแล้วนะ เนี่ย
เป็นไง
รสชาติเหมือนกันไหม
กัดข้างๆกัด
อร่อยอ่ะ ทำไมเราถึงทำเป็นน่ะ ฮะ อืม อือพ่อกินไวมาก บ๊ายบายน้องๆก่อนเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะคะ พ่อบ๊ายบายกินเพื่อน้องๆด้วยนะ ไปแล้ว อ้าว
ตอนนี้น้องไม้ก็เข้ามาในอะไร
เลือกจักรยาน
ร้านจักรยานใช่ไหมอ่ะไป ต่อไปเรื่องจักรยานกันดีกว่าว่าน้องไม้อยากได้ไหนนี่ น้องไม้ ใส่หมวกก่อนโลกเพื่อป้องกัน อ่า safety ตัวเองหน่อย เตรียมอุปกรณ์หน่อย อ่า อันนี้พี่ก็บอกว่าเออ เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะเพื่อความปลอดภัย
พี่ไม้ตัวสู้ไหมเดี๋ยวตัวสู้ไหม
ไหน ชุมนิ้วหน่อย โอ้โห โอเค เอาไปดูจักรยาน
แรงมาก
อ่าเราต้อง save ไงลูก
จะได้ถือ
อ่า ไหนน้องไม้ เราอยากได้แบบขาไถหรือว่าปั่นขาไถดีกว่านะ โอเคขาไถขาไถได้ลายไหนบ้างเอ่ย อ่า สีแดงอ่าน้องไม้เชิญดูข้างนอก
นี่น้องไม้มาเล่นจักรยานทรงตัวนะคะ อันนี้เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่พื้นเรียบนะน้องๆ พื้นอันนี้ก็คือเป็นด่านขรุขระเลยนะคะ ไปเลย อุปกรณ์ safety เรามีแล้ว ไปเลยลูก เป็นไงบ้างน้องไม้
นี่จะได้ถึงนะ
ฮะ
นี่ถึงไหนอะ
ไม่ไม่ถึงไหนเลย
ถึงไหนอะนี่เสา
น้องไม้โน่นเพื่อนพี่แซงแล้ว พี่แซงแล้ว โน่นพี่เขาแซงแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้างลูก สนุกไหม ไหวไหม ไหวอยู่ โอเค แหมบรรยากาศที่นี่ดีมากเลย ลานจักรยานสำหรับเด็กๆนะ นี่โอ้โหสุดยอดเลยทำมา เพื่อความสนุกสนานของเด็กๆเลย รับรองว่าถ้ามาที่นี่แล้ว มันมาก เราเดินมาสามสี่รอบแล้วน้องไม้ โอ้โหมีเรี่ยวแรงดีจริงๆอ๋อตอนนี้น้องไม้ก็
น้องไม้จับจักรยาน
ขอพักก่อนนะไม่ไหวแล้ว ปวดขาไปหมดแล้ว
น้องไม้เจ็บแผลอยู่น้องไม้เป็นแผลแต่ว่าใจสู้มากเลยนะ
โอ้อ๋อ โอเค ตอนนี้
อืม
ขอไปเก็บกันนะ